อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปยังไปยัง อุ้ยตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง ใช่ล่ะใช่ล่ะพวกน่ะอุ้ย อุ้ยตัวใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้ ปลาตองปลาตองใหญ่ปลาตองใหญ่ ตองใหญ่พี่น้องเขาแล้ว ต้องเอาแหตุ่มวะล่ะนี่ เอาต้องแหตุ่มไต้ครับพี่น้องแหตุ่มไต้ พี่น่ะผู้เพิ่นได้เอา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 รุ่นน้ำกันครับพี่น้องปลาตองใหญ่ อุ้ยใหญ่แห้ง อุ้ย อุ้ยใหญ่แห้ง อุ้ยเพิ่นน่ะพี่น้อง สุดยอดครับปาดว่ามันเป็นปีก <laughs> ใหญ่แห้งครับพี่น้องตัวนี้ ปลาตองครับพี่น้องปลาตองพูดนะครับ ปาดว่ามันแป้นปีก สุดยอดครับผม เอา เออ ครับ เอาขึ้นฟังแล้วขึ้นฟังแล้วนำไปเบิ่งจังหน่อย อุ้ยมันใหญ่แห้งแท้ อือ พี่น้องเอาอึบอึบ เอาโอ้โอ้ ออกซะเนาะออกขาออกขาโอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปลาขาวกับปลาอย่างง้อน่ะ ปลาขาวกับปลาตอง เข่าสองครับพี่น้องเข่าสอง เอาเอา อู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อู้ปลาขาวตัวนี้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ยังมาท่านใดครับพี่น้องยังมาท่านใดครับ อู้ตัวใหญ่ครับพี่น้องตัวใหญ่ อุ้ยได้บ่น้อลุ้นกันครับ อู้ตัวใหญ่ครับ โอ้เขาแล้วหัวเขาแล้ว อู้ตัวใหญ่ครับพี่น้องปลาขาวตัวนี้ เอาเรียบร้อย หมดแล้วครับใส่ประมาณสองสามโลได้อยู่ตัวนี้นะครับเอาเอาเอายังเหลือยังเหลือ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เรียบร้อยครับพี่น้อง ฮึดเยอะท่าน โอ้ยเอาว่านแหม่แหก็ได้ เฮ้ยเอาเขานี้เขานี้เขานี้ เขานี้เขานี้มือสองมือสอง มือสองมือสอง เอ้ยอู้ตัวบักใหญ่พี่น้อง อุ้ยอุ้ย แหส่วนแหส่วน
ลมฟันแล้วลมฟันแล้ว
โอ้ย เอาดีๆเด้อ โอ้ย โอ้ย เอาเออว่าสั่นว่า เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอาดีเด้อเอาดีเด้อ เรียบร้อยครับพี่น้อง เอามือสองมือสองออกจากสะดุ้งนั่นครับ มาสะดุ้งนี่นะพี่น้อง